ไอ ที เอ กับองค์กรคุณธรรมนะคะ อย่างที่ทราบก็คือของเราสองคนเนี่ยจะเป็น สาม งานนะคะ อีกงานจะเป็นควบคุมภายใน เพราะฉะนั้นเวลามันจะค่อนข้างกระชั้นชิดนะคะ ก็อาจจะใช้เวลาแล้วก็อาจจะพูดเร็วนิดนึง แต่ยังไงก็ตามนะคะ ไม่ต้องตกใจ เดี๋ยวเราจะเจอกันใน เอส อาร์ เอ็ม Clinic อีกทีนึงนะคะ เรามาดูหัวข้อแรกก่อนนะคะ จะเป็นการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ เรียกง่ายๆสั้นๆเลยนะคะว่า ไอ ที เอ นะคะ เคยได้ยินกันอยู่แล้วใช่ไหมคะเรามาดูกันนะคะ ไอ ที เอ เนี่ยจะมีทั้งหมด สิบ ตัวชี้วัดด้วยกัน แล้วก็เราจะเรียกว่ามี สาม แบบวัด แบบวัดแรกนะคะ เรียกง่ายๆว่า ไอ ไอ ที ก็คือแบบวัดการมี ส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายในก็คือ ไอ ไอ ที นะคะ ตัวนี้มีทั้งหมด ห้า ตัวชี้วัดด้วยกันนะคะ ตัวชี้วัดแรกน่าจะอาจจะเป็นการปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็ตัวชี้วัดที่สองก็จะเป็นการใช้งบประมาณนะคะ แล้วก็สามการใช้อำนาจ สี่ก็การใช้ทรัพย์สินนะคะ แล้วก็ห้าก็คือการแก้ไขปัญหาการทุจริตอันนี้ก็คือส่วนที่แบบวัดเรียกว่า ไอ ไอ ที นะคะ ต่อมาก็เป็นแบบวัดที่สองนะคะ ส่วนที่เรียกว่า อี ไอ ที อี ไอ ที เนี่ยจะมีทั้งหมด สาม ตัวชี้วัดด้วยกันนะคะ จะเป็นตัวที่วัดที่ หก เจ็ด แปด อันนี้ขออนุญาตข้ามเร็วๆนะคะ เพราะว่าอ่านจากสไลด์ก็ได้ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะคะ จะเรียกว่า โอ ไอ ที ก็คือเป็นการเปิดเผยข้อมูลสาธารณะ จะมี สอง ตัวชี้วัดด้วยกัน อันนี้จะเป็นส่วนประกอบแบบวัดของตัว ไอ ที เอ นะคะ ทีนี้มาดูนะคะ กลุ่มเป้าหมายค่ะ ส่วนของ ไอ ไอ ที ก็คือ เขาจะมีการกำหนดไว้อยู่แล้วนะคะสำหรับกรมทางหลวงของเราก็คือเราเองอ่ะคิดยังไงกับกรมของเราก็คือพวกพี่นี่แหละ ตรงนี้จะใช้บุคลากรในการเข้าไปตอบแบบวัดนะคะไม่น้อยกว่า สี่ร้อย คนนะคะ ก็คือปปชจะมีการกำหนดไว้แล้ว ทีนี้มาส่วนของตัว อี ไอ ที อี ไอ ที ก็คือบุคคลภายนอกเนี่ยคิดเห็นว่ากรมทางหลวงนี้มีการพัฒนางานปรับปรุงงานการสื่อสารหรือว่าการให้บริการเนี่ยเป็นยังไง อี ไอ ที จะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนแรกจะเป็น อี ไอ ที ส่วนที่หนึ่งก็คือบุคคลภายนอกอะค่ะ มาตอบก็คือเหมือนพวกพี่เนี่ยประชาสัมพันธ์ว่าเวลาใครมาติดต่อใช่ไหมคะ อย่างเช่นขอทางเชื่อมหรือว่ามาทำอะไรก็ตามอะค่ะ พวกพี่ก็บอกว่าเออช่วยประเมินกรมทางหลวงให้หน่อยนะ อันนี้จะเป็น อี ไอ ที ส่วนที่หนึ่ง ซึ่งปปชก็กำหนดอยู่เหมือนกันว่าต้อง สี่ร้อย คนเหมือนกัน ของเรามันเป็นกรมขนาดใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นก็คนที่เข้าไปตอบก็ค่อนข้างจะเยอะนิดนึง อันนี้คือ อี ไอ ที ส่วนที่หนึ่งส่วน อี ไอ ที ส่วนที่สอง ก็คือเป็นลักษณะที่เรามีหนังสือแจ้งเวียนไปให้หน่วยงานต่างๆ พวกพี่ ส่ง ข้อมูลของคนที่แบบไว้เนื้อเชื่อใจได้ใช่ไหมคะ ส่งมาให้กจ แล้วกจก็จะส่งไปให้ปปช พอปปชเนี่ยก็จะมีการโทรประสานงานหรือว่าส่งอีเมลไป ถามว่ากรมทางหลวงมีการพัฒนางานอะไรยังไงเนี่ย ตรงเนี้ยเป้าหมายของเขาก็คือแค่ สี่สิบ คน ตอนนี้ผ่านมาแล้วคือ อี ไอ ที ส่วนที่สอง แล้วก็ส่วนสุดท้ายจะเป็น โอ ไอ ที โอ ไอ ที คือข้อมูลเปิดเผยสาธารณะ ตัวนี้เป็นลักษณะเหมือนกับว่า เราจะทำยังไงให้ข้อมูลของเราที่อยู่ในเว็บไซต์ของกรมอะค่ะมีสมบูรณ์แบบที่สุดมีการจัดทำข้อมูลในด้านของการจัดซื้อจัดจ้างการบริหารทรัพยากรบุคคลซึ่งกจก็จะมีการแจ้งเวียนหนังสือให้ทราบอีกทีหนึ่งว่าพวกพี่จะต้องทำข้อไหนบ้างแต่ว่าปีปีนี้เป็นค่อนข้างข่าวดีนะคะพวกพี่ไม่ต้องทำเยอะมากแล้วก็ไม่ต้องกังวลเหมือนปีที่แล้วเพราะว่าปีที่แล้วอาจจะต้องทำเยอะนิดนึงค่ะ ส่วนค่าคะแนนนะคะ ไอ ที เอ อ่ะจะมีค่าคะแนนทั้งหมดหนึ่งร้อยคะแนนในส่วนของ ไอ ไอ ที Internal อะค่ะมีค่าสามสิบคะแนน อี ไอ ที อี ไอ ที มีสองส่วนใช่ไหมคะก็คือจะเป็นสามสิบคะแนนแต่แบ่งเป็นสิบห้า สิบห้าแล้วก็ส่วนของ โอ ไอ ที โอ ไอ ที จะเป็นสี่สิบคะแนนก็คือรวมแล้ว ไอ ที เอ หนึ่งร้อยคะแนนทีนี้มาดูเกณฑ์นิดนึงค่ะว่าเราจะผ่านได้ยังไงศูนย์ถึง หกสิบเก้าจุดเก้าเก้า ไม่มีเงื่อนไขเลยตัวนี้ต้องปรับปรุงโดยด่วนแล้วถ้าอยู่ที่ เจ็ดสิบถึง แปดสิบสี่จุดเก้าเก้า ก็ต้องปรับปรุงค่ะผ่านจะมีสามเกณฑ์เท่านั้นนะคะเกณฑ์แรกแปดสิบห้าขึ้นไปแปดสิบห้าขึ้นไปเนี่ยอาจจะมีส่วนของ ไอ ไอ ที อี ไอ ที ส่วนหนึ่งส่วนสอง โอ ไอ ที part ใด part หนึ่งหรือทุก part อะไรเงี้ยก็คืออตกอะค่ะอันนี้จะเป็นแค่ผ่านแต่ถ้าเกิดว่ามีแปดสิบห้าขึ้นไปออยู่ที่ ไอ ไอ ที อี ไอ ที ส่วนหนึ่งส่วนสอง โอ ไอ ที แปดสิบห้าขึ้นไปเนี่ยผ่านดีแล้วก็เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยทุกเครื่องมือทั้งสี่เครื่องมือเบื้องต้นมีเก้าสิบห้าขึ้นไปจะเป็นผ่านดีเยี่ยมอันนี้อาจจะงงเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะดูผลการประเมินย้อนหลังนิดนึงค่ะอันนี้จะเป็นปีหกห้านะคะแล้วก็หกหก หกเจ็ดจะเห็นว่าหกเจ็ดคะแนนของเราค่อนข้างจะ ตกลงนิดนึงใช่ไหมคะอาจจะนิดนึงนิดหน่อยนะคะไม่ได้เยอะมากก็คือ แปดสิบเจ็ดจุดสี่สี่ มาดูคะแนนในส่วนของ part นะคะให้ดูปีหกเจ็ดเป็นหลักนะคะหกเจ็ดเห็นไหมคะตัวแรกจะเป็นส่วนของ ไอ ไอ ที ไอ ไอ ที เราได้ที่แปดสิบเจ็ดกว่าแล้วก็ อี ไอ ที ส่วนที่หนึ่งได้แปดสิบเอ็ดกว่าส่วนที่สองจะอยู่ที่แปดสิบสามกว่าแล้วก็ส่วนที่สาม โอ ไอ ที จะอยู่ที่เก้าสิบเอ็ดกว่าอันนี้เราอยู่ในระดับไหนคะผ่านผ่านดีหรือว่าผ่านดีเยี่ยมผ่านผ่านดีหรือผ่านดีเยี่ยมคะ เอาใหม่คิดใหม่อีกทีนึง <laughs> อันนี้อาจจะมีอยู่ในข้อสอบด้วยนะใครๆว่าผ่านเฉยๆคะ เอาใหม่เอาใหม่เนาะผ่าน ผ่านเฉยๆผ่านเฉยๆเพราะอะไรคะเพราะว่าเราตกใช่เราตกตั้งสอง part part ไหนคะที่เราตก อี ไอ ที ส่วนที่หนึ่งกับ อี ไอ ที ส่วนที่สองเราตกตั้งสอง part แน่อ่าเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่คุณอุทุมพรเมื่อสักครู่ตั้นย้ำอะค่ะก็คืออธิบดีต้องการต้องการอะไรคะทั้งสี่ part ตัวนี้ค่ะต้อง part ละเก้าสิบห้าขึ้นไปนะคะเราถึงจะได้เป็นลักษณะของตัวผ่านดีเยี่ยมวันนี้เราจะมาทำยังไงยกระดับกันให้คะแนนตรงเนี้ยมัน up จากผ่านเฉยๆเป็นผ่านดีเยี่ยมใช่ยากไหมมันอาจจะยากแต่ก็ไม่เกินความสามารถของพวกเราอยู่แล้วใช่ไหมคะ มาช่วยกันนะคะไม่ยาก อันนี้พอจะเข้าใจระดับคะแนนแล้วใช่ไหมคะ ถามว่าพวกพี่ต้องช่วยเราทำยังไง เดี๋ยวเรามาช่วยกันนะคะ ทีนี้ ไอ ไอ ที มาดูตัวอย่างนิดนึงนะคะ ไอ ไอ ที ประเด็นสำคัญของปีนี้เลยนะคะ ก็คือมีทั้งหมดตามที่บอกเมื่อสักครู่มี ห้า ตัวชี้วัด ในแต่ละหนึ่งตัวชี้วัดนะคะจะมีคำถามอยู่ สาม คำถามด้วยกัน รวมแล้ว ไอ ไอ ที ที่พวกพี่ทุกคนจะต้องเข้าไปตอบแบบวัดอ่ะมี สิบห้า ข้อ สิบห้า ข้อเท่านั้นนะคะ ง่ายๆ ปีก่อนหน้านี้อาจจะเป็น ยี่สิบ สามสิบ แต่ปีนี้เขามีการลดลงมาคำถามจะมี สอง แบบ แบบแรกนะคะ ก็คือแบบ สอง ตัวเลือกอะค่ะ สอง ตัวเลือกก็คือเขาจะมีการถามง่ายๆนะคะ อันนี้จะเป็นแบบใช่หรือไม่ใช่อะไรประมาณนี้ ตัวคำถามนะคะ เรามาดูตัวคุณภาพการดำเนินงานนะคะ ข้อ อี สาม ถามว่าท่านเคยถูกเจ้าหน้าที่เรียกรับสินบน เพื่อแลกกับการปฏิบัติงานหรือให้บริการแก่ท่านหรือไม่ ไม่เคยกับเคย อันนี้คะแนนคือศูนย์กับร้อยเราควรจะตอบว่ายังไงคะ ใช่ค่ะ เป็นคำตอบที่ชื่นใจมาก <laughs> อันนี้ไม่ไม่ได้แบบว่าชักนำนะคะ แบบว่าเป็นการแนะนำข้อเท็จจริงเนาะ เราต้องตอบว่าไม่เคย เพราะเราไม่เคยจริงๆ ถูกไหมคะ ใช่ ถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะ ตัววัดแบบ หก ระดับนะคะ หก ระดับก็คือจะมีคะแนนตั้งแต่ ศูนย์ ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อย อันนี้ตัวอย่างที่ให้มาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานหรือให้บริการแก่ท่านเป็นไปตามขั้นตอนและระยะเวลา เราเอง ไอ ไอ ที มองว่าเราเนี่ยทำงานเป็นยังไงถูกไหมคะ เราอยากมองว่าเอ้ยเราทำงานไม่ดีหรืออะไรยังไง เพราะฉะนั้นข้อนี้เราควรจะตอบว่า เห็นด้วย เห็นด้วยอย่างยิ่ง ควรจะตอบว่าอะไรคะโหยไม่เคยชื่นใจตรงนี้มาก่อนเลย <laughs> ใช่ค่ะ ต้องเห็นด้วยอย่างยิ่ง เพราะว่าถ้าตอบแค่ว่าเห็นด้วยเนี่ยคะแนนมันจะอยู่ที่ แปดสิบ ใช่ เราอยากได้ เก้าสิบห้า อันนี้ที่พูดเป็นข้อเท็จจริงนะคะ ไม่ได้แบบว่าอยากให้อะไรยังไงนะคะ ให้ความรู้กันเฉยๆ ต่อ แต่อยากได้ค่ะ ต่อไปค่ะพี่ปอจะเป็นลักษณะของตัว อี ไอ ที อี ไอ ที ก็คือ external external ก็คือบุคคลภายนอกที่มาติดต่อเรา คล้ายๆกับ อี ไอ ที เมื่อสักครู่นะคะ ก็คือเป็นลักษณะเหมือนอ่าตัวเนี้ยจะมีตัวชี้วัดแค่ สาม ตัว คำถามตัวละ สาม ข้อ เพราะฉะนั้นคำถามก็คือจะเป็น เก้า ข้อค่ะ พวกพี่ต้องช่วยๆกันนิดนึงประชาสัมพันธ์คนที่มาติดต่อค่ะว่า ช่วยกันตอบแบบสอบถามนิดนึง แล้วก็อธิบายเขานิดนึงว่ามันจะเป็นลักษณะคำถามประมาณไหนยังไง เหมือนเวลาเราไปติดต่อที่ธนาคารนะคะ ช่วยกันประเมินนิดนึงนะคะ ขอห้าขออะไรประมาณนี้นะคะ ช่วยๆกันเหมือนแบบ คือไม่ต้องถึงขนาดที่แบบว่าอย่างนั้นนะคะ แต่ว่าก็ลองพยายามทำความเข้าใจกันว่าข้อนี้ไม่เข้าใจอะไรตรงไหนประมาณนี้นะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ส่วน E แล้วก็ส่วน I อะค่ะ เดี๋ยวเราจะมี เอส อาร์ เอ็ม Clinic แล้วก็เราจะมาเจาะกันทีละข้อทีละข้ออีกทีหนึ่งนะคะ อ่าต่อไปเป็นส่วนของ โอ ไอ ที ตัวนี้เป็นแบบเปิดเผยข้อมูลสาธารณะนะคะ ปีที่แล้วเนี่ยอาจจะมีบางคนเนี่ยทำข้อมูลส่งมาให้กจ.แล้วก็เป็นข้อของการจัดซื้อจัดจ้าง แต่ปีนี้ค่ะ เกณฑ์มันเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนกับว่าลดลงมานิดนึง ก็คือปีนี้ อาจจะเป็นข่าวดีสำหรับผู้พี่ก็ได้เนาะก็คือเขาจะเอาแค่หนึ่งร้อยรายการแรกของการจัดซื้อจัดจ้างที่มีวงเงินสูงสุด ซึ่งจริงๆแล้ววงเงินสูงสุดหนึ่งร้อยรายการนะคะน่าจะอยู่แค่ก่อสร้างหนึ่งก่อสร้างสองและสะพานใช่ไหมคะใช่เพราะฉะนั้นพวกพี่น่าจะไม่ต้องทำข้อนี้แต่เดี๋ยวยังไงจะมีการแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งเหมือนกับหน่วยงานต่างจังหวัดอะค่ะอาจจะต้องทำแบบเออน้อยมากเลยสำหรับ โอ ไอ ที ข้อนี้อ่าแต่ส่วนที่ต้องทำก็คือเนี่ย เวลาที่พวกพี่ทำแล้วก็กจมารวบรวมเนี่ยเขาก็จะมีบอกไว้อย่างเช่น โอ ไอ ที บอกว่าสี่สิบ สี่สิบคะแนนถูกไหมคะสี่สิบคะแนนข้อนี้ถ้าเราตกเนี่ยเราจะขาดไปเลยสองคะแนนเราต้องทำองค์ประกอบให้ครบตามนี้เลยถ้าเราขาดแค่นิดเดียวค่ะมันจะเป็นศูนย์เลยแต่ถ้าเราครบเราจะได้ร้อย เราต้องมาดูทีละข้ออย่างเงี้ยอย่างละเอียดมากเลยนะคะมันมีทั้งหมดยี่สิบแปดข้อเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกๆคนมีส่วนช่วยในการทำหรือว่ายกระดับคะแนนของเราได้เป็นอย่างดีนะคะแล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าพวกพี่จะต้องทำอะไรยังไงเดี๋ยวกจจะมีหนังสือแจ้งเป็นระยะระยะแน่นอนค่ะ ต่อไปนะคะมาดูปฏิทินการดำเนินการ ไอ ที เอ นิดนึง เราจะมีการดำเนินการประมาณช่วงมกราถึงเมษายนนะคะก็คือตรงเนี้ยเราจะมีการแจ้งหนังสือเวียนให้แล้วก็บอกว่าหน่วยงานไหนเป็นหน่วยงานที่ต้องทำตามตัวชี้วัดของ โอ ไอ ที ยี่สิบแปด ข้อซึ่งกลั่นกรองแล้วน่าจะไม่ถึงสามข้อค่ะหรือบางหน่วยงานก็อาจจะไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะแค่ช่วยเป็นกำลังใจให้ก็พอต่อไปค่ะช่วงพฤษภานะคะพี่ปอพฤษภาเนี่ยก็จะเป็นการเข้าไปทำแบบวัด ไอ ไอ ที ที่บอกอะค่ะเดี๋ยวกลุ่มเป้าหมายเราจะมีการแจ้งอีกทีนึงอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปว่าจากที่เมื่อก่อนเป็นเครือข่ายใช่ไหมคะอาจจะเป็นท่านอะไรยังไงอันนี้ก็ค่อยมาดูกันเพราะว่าเราอาจจะขอคะแนนแบบนิดนึงประมาณนั้นต่อไปช่วงพฤษภาถึงมิถุนาเนี่ยจะเป็นการให้หน่วยงานช่วยเชิญชวนให้ผู้มาติดต่อทำแบบ อี ไอ ที อันนี้จะเป็นแบบปฏิทินคร่าวๆนะคะแต่น่าจะไม่เกินจากนี้แน่นอนแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามไม่ต้องกังวลนะคะเดี๋ยวเราจะมีการประชาสัมพันธ์เป็นระยะระยะเพราะว่าปีนี้เราจะมีทั้ง Open Chat แล้วก็มีการประชุมค่ะต่อไปตัวนี้ปปชนะคะจะมีการออกมาเป็นปฏิทินแล้วก็เป็นคู่มือแล้ว อยากให้ทุกๆคนนะคะดาวน์โหลดเข้าไปอ่านก่อนเพราะว่าก่อนที่กจจะมีการประชุมอะไรยังไงเนี่ยจะได้ทราบข้อมูลตัวนี้ไปพลางๆคร่าวๆกันก่อนอันนี้ส่วนของ ไอ ที เอ นะคะก็คือฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเรื่องขององค์กรคุณธรรมองค์กรคุณธรรมเนี่ย มันจะเป็นลักษณะเหมือนอีกงานหนึ่งของฝ่ายส่งเสริมจริยธรรมนะคะก็จะเป็นงานของเราอะค่ะต้องบอกว่า ได้รับความกรุณาจากพวกพี่ๆเป็นอย่างดีนะคะเพราะว่าทั้งฝ่ายส่งเสริมและฝ่ายพัฒนาเนี่ยเป็นลักษณะของการขอความร่วมมือให้ทุกๆหน่วยงานเนี่ยช่วยกันนะคะเรารู้ว่าพวกท่านงานเยอะแต่พวกท่านก็ยังทำรายงานให้เราอะยังไงเราก็ขอบคุณมากนะคะองค์กรคุณธรรมนะคะมาจากที่ไหนเนื้อหาก็คือมาจากหลักสามมิติก็คือเป็นหลักธรรมทางศาสนานะคะแล้วก็หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็วิถีวัฒนธรรมที่ที่ดีงาม นำออกมาเป็น ห้า คุณธรรม ห้า ประการนะคะ ก็คือพอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา และกตัญญู ทุกคนน่าจะได้ยินคำว่าองค์กรคุณธรรมอยู่แล้วนะคะ คุณธรรมเป็นคุณค่าพื้นฐานของความเป็นมนุษย์นะคะ และเป็นปัจจัยสำคัญในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ครบทุกมิติ อันนี้เขาเขียนไว้นะคะ ไม่ได้เขียนเอง เขาบอกว่ามนุษย์ต้องเป็นคนดี คนเก่ง และเป็นคนที่มีคุณภาพค่ะ วัตถุประสงค์ของการประเมินองค์กรคุณธรรมนะคะ เขาจะมี สาม ตัวด้วยกัน อันนี้พี่ผ่านเร็วๆเนาะ เราเรามีสไลด์อยู่แล้ว ก็จะเป็นสร้างความตระหนักนะคะ ประเมินสถานะปัจจุบัน แล้วก็ส่งเสริมการพัฒนา มาดูนิดนึงค่ะ คุณธรรมพื้นฐาน ห้า ประการที่พึงประสงค์สำหรับสังคมไทย ซึ่งตัวนี้ค่ะ เวลาที่พี่เบนก็ออกหนังสือแจ้งเวียนไป ก็จะบอกว่าพอเพียงมีอะไรให้ทำกิจกรรมออกมาใช่ไหมคะ น่าจะคุ้นๆกันอยู่ แต่ว่าเกณฑ์ในแต่ละปีอะค่ะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงยิบๆย่อยๆนิดหน่อย อันนี้พี่พูดถึงเกณฑ์ของปี หกเจ็ด ก่อน เพราะว่า หกแปด เนี่ยยังไม่ออกมาเนาะ พอเพียงนะคะ ก็ดำรงชีวิตอย่างพอดี พอประมาณ มีเหตุผลไม่โลภ ไม่เบียดเบียนผู้อื่น วินัยก็เคารพกฎหมาย ปฏิบัติตามกฎกติกา รักษาจรรยาบรรณวิชาชีพขององค์กร สุจริตก็ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์ ซื่อตรง โปร่งใส ยึดมั่นในความถูกต้องเป็นธรรม จิตอาสาก็ช่วยเหลือเกื้อกูล เสียสละประโยชน์ส่วนตนเพื่อส่วนรวม แล้วก็มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ส่วนกตัญญูนะคะ ก็สำนึกรู้คุณกตัญญูต่อแผ่นดินเกิดสถาบันองค์กรและผู้มีพระคุณ กตัญญูเราทำง่ายๆนะคะ ก็คือประเมิน ไอ ที เอ นะคะ ช่วยกันยกระดับตรงนี้ ก็กตัญญูต่อกรมทางหลวงแล้วเช่นเดียวกันนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ต่อมานะคะก็ คณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาตินะคะ ได้กำหนดระดับของการประเมินองค์กรคุณธรรมเป็น สาม ระดับด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นระดับที่หนึ่งก็คือเป็นระดับส่งเสริมคุณธรรมระดับที่สองพัฒนาคุณธรรม แล้วก็ระดับที่สามก็จะเป็นคุณธรรมต้นแบบ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยทุกหน่วยงานในกรมทางหลวงก็คือเป็นระดับที่สามหมดเลยนะคะ ก็คือคุณธรรมต้นแบบ ปีนี้ก็เหมือนกัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็เหมือนกัน แล้วก็เราก็คาดหวังว่าปีถัดไป สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และทุกๆปีค่ะ ทุกหน่วยงานก็ยังคงให้ความร่วมมือเป็นองค์กรคุณธรรมระดับต้นแบบเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้มาดูนิดนึงค่ะ กระบวนการส่งเสริมคุณธรรมนะคะ ประกอบด้วย หก ประการนะคะ ประการแรกประกาศเจตนารมณ์ร่วมกัน สอง กำหนดเป้าหมายร่วมกัน สาม กำหนดแผนค่ะ สี่ ร่วมกันขับเคลื่อน ห้า รายงานผลแล้วก็ถอดบทเรียน หก ยกย่องเชิดชู ทีนี้เกณฑ์การประเมินนะคะ มีทั้งหมด เก้า ข้อนะคะ เก้า ข้อเนี่ยยกตัวอย่างแค่ข้อเดียวเนาะ อ่ะ เก้า ข้อ ข้อละสามคะแนน เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด อ่ะ ทีนี้เขาก็จะบอกว่าอย่างเช่นข้อหนึ่งเนี่ยทำยังไง องค์กรมีการประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันที่จะขับเคลื่อนองค์กรให้เป็นองค์กรคุณธรรม โดยยึดมั่นในหลักธรรมศาสนา ถ้าเกิดว่าไม่ได้คะแนนเลยก็คือผู้บริหารและก็บุคลากรในหน่วยงานเนี่ยร่วมลงนามไม่น้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าได้หนึ่งคะแนนก็คือลงนาม สี่สิบถึงห้าสิบเก้าจุด จุดเก้าเก้า ถ้าได้สองคะแนนก็คือ หกสิบถึงเจ็ดสิบเก้าจุดเก้าเก้า สามคะแนนเลยคือร่วมลงนาม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป อันนี้ทุกหน่วยงานได้อยู่แล้วค่ะ สามเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเห็นว่ามีการล่าลายเซ็นกัน <laughs> ใช่ไหมคะส่งมาที่กจ คือต้องยอมรับเลยว่าเรามีความมุ่งมั่นในการทำงานกันเป็นอย่างดีทุกๆหน่วยงานนะคะ ขอบคุณจริงๆ แล้วก็เวลาที่พี่เบนให้ดูนะคะ มีการทำกิจกรรมอะค่ะ ทุกรายการนะคะ ภาพ PowerPoint หรือว่าเป็นคลิปวิดีโอค่ะ ทุกท่านแบบตั้งใจมากๆจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ในการพัฒนาองค์กรคุณธรรมเนี่ยมันก็นำไปสู่ผลความสำเร็จของ ไอ ที เอ เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้จริงๆอยากจะพูดมากกว่านี้นะคะ แต่ว่าเวลามันหมดแล้วค่ะ แล้วก็ขออนุญาตฝากไว้นิดนึงนะคะ กองการเจ้าหน้าที่ค่ะ ไม่สามารถที่จะขับเคลื่อน ไอ ที เอ เพียงหน่วยงานเดียวได้นะคะ ยังไงต้องขอความร่วมมือจากรองบอนะคะ แล้วก็ผบทุกท่านนะคะ พวกท่านนะคะ เป็นกำลังสำคัญของของการเจ้าหน้าที่ในการขับเคลื่อน ไอ ที เอ เป็นอย่างมากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขอส่งเวทีให้น้องปอต่อนะคะ
ค่ะ ส่วนเรื่องของต่อมานะคะ เป็นการประเมินประเมินผลการควบคุมภายในสำหรับหน่วยงานของรัฐค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะ เน้นว่าเป็นไปตามหลักเกณฑ์กระทรวงการคลังว่าด้วยมาตรฐานและหลักเกณฑ์การปฏิบัติการควบคุมภายในสำหรับหน่วยงานของรัฐนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ ซึ่งจะมีการประกาศไว้อยู่แล้วนะคะ เขาประกาศไว้ตั้งแต่ ห้า ตุลาหกหนึ่ง แล้วก็ใช้มาเรื่อยๆนะคะ ณ ตอนนี้ก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ซึ่งความหมายตรงนี้ก็ขออนุญาตให้ไปอ่านนะคะ ตามเอกสารเลย ซึ่งจะมีการดำเนินการเนี่ยที่เขาประเมินอยู่ สาม ด้านก็คือด้านการดำเนินการ ด้านการรายงาน ด้านการปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบและข้อบังคับค่ะ โดยแต่ละด้านเนี่ยจะมีวัตถุประสงค์ของการควบคุมภายในนะคะ ไว้ให้อยู่แล้วค่ะ อันที่สามผิดนะคะ ต้องเปลี่ยนเป็นด้านการปฏิบัติตามกฎหมายนะคะ ขออภัยด้วยค่ะแนวคิดของการควบคุมภายในเนี่ยมันจะมีอยู่ ห้า แนวคิดค่ะ สั้นๆก็คือเป็นกลไกในการบรรลุวัตถุประสงค์ของหน่วยงานค่ะ เป็นการแทรกในการปฏิบัติงานตามปกติเป็นขั้นตอนค่ะ เกิดขึ้นโดยการกำกับดูแลของผู้บริหารค่ะ ก็ควรมีการกำหนดให้เหมาะสมกับโครงสร้างขององค์กรค่ะ ห้า ก็คือมีความเชื่อมั่นอย่างสมเหตุสมผลว่าจะบรรลุวัตถุประสงค์นะคะ สิ่งที่หน่วยงานต้องทำอยู่นะคะ ก็คือในแบบปคสี่และแบบปคห้า ที่จะต้องจัดส่งมาให้กองการเจ้าหน้าที่นะคะ ซึ่งเป็นการดำเนินการเนี่ยเราก็ได้รับความร่วมมือจากทุกหน่วยงานนะคะ ในการจัดส่งรายงานทั้งสองแบบนะคะ มาทุกทุกปีนะคะ ซึ่งเป็นการดำเนินการเนี่ยควบคุมภายในเราจะกำหนดไว้ว่าเป็นการสิ้นสุดนะวันที่ สามสิบ กันยาของ ของปีนั้นๆนะคะ ก็คืออย่างปีนี้เราก็ดำเนินการมาเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยทั้งสองแบบเนี่ยจะมีรายละเอียดอย่างไรนะคะ มาดูทีละแบบค่ะ ในการประเมินผลนะคะของรายงานการประเมินองค์ประกอบของการควบคุมภายในในแบบปคสี่เนี่ย แบบปคสี่จะมีอยู่ ห้า องค์ประกอบ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างค่ะ มี หนึ่ง สภาพแวดล้อมการควบคุม สอง การประเมินความเสี่ยง สาม กิจกรรมการควบคุม สี่ สารสนเทศการสื่อสาร ห้า กิจกรรมการติดตามผล โดย ห้า องค์ประกอบ ทั้งหมดจะมีอยู่ สิบเจ็ด หลักการค่ะ ในแต่ละส่วนของแบบปคสี่ อันนี้ก็คือเราระบุอ่ะยกตัวอย่างนะคะ ด้านบนสุดข้อหนึ่งเนี่ยให้ระบุชื่อหน่วยงาน เป็นแขวง เป็นสำนักงานค่ะ วันที่สิ้นปีงบประมาณก็คือ สามสิบ กันยา สองห้าหกเจ็ด อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็องค์ประกอบของการควบคุมภายในอย่างที่บอก ห้า องค์ประกอบระบุออกมานะคะ ตามในแบบเลยเนี่ยเรามีการประเมินความเสี่ยงอะไรยังไง เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างในหน้าถัดไปนะคะ แล้วก็มีการลงชื่อหน่วยงานระบุหน่วยงาน อันนี้เป็นแบบปคสี่ที่เราได้ดำเนินการไว้นะคะ ห้า องค์ประกอบ สิบเจ็ด หลักการ ใน ห้า องค์ประกอบเนี่ยขออนุญาตไปดูตัวอย่างอย่างไวเลย <laughs> ยกตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างแรกก็คือสภาพแวดล้อมการควบคุม ห้า หลักการ ห้า หลักการตัวนี้เขามีการกำหนดมาให้อยู่แล้วค่ะ ว่าแต่ละหลักการคือหัวข้ออะไรบ้าง ยกตัวอย่างอันข้อที่หนึ่ง หน่วยงานของรัฐแสดงให้เห็นถึงการยึดมั่นในคุณค่าของความซื่อตรงและจริยธรรม ประเมินผลของหน่วยงานเลยค่ะ คุณประเมินมาเลยว่าหน่วยงานของคุณเนี่ยมีการดำเนินการอย่างไรบ้าง กรมทางหลวงก็ประเมินโดยกองการเจ้าหน้าที่ค่ะ กองการเจ้าหน้าที่รวบรวมข้อมูลมาจากแต่ละหน่วยงานมาดำเนินการในเป็นภาพรวมของกรมนำส่งไปที่กระทรวงคมนาคมค่ะ โดยข้อแรกประเมินเลยว่าเราได้ยึดหลักธรรมาภิบาลไหม มีความโปร่งใสไหม ตรวจสอบได้ไหม ตอนนี้มันก็จะไปเกี่ยวข้องกับจริยธรรมของหน่วยงานของเรา คือการทำงานจะสอดคล้องกันไปแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็คือข้อแรกที่เรายกตัวอย่างมานะคะ ไปอย่างรวดเร็วก็คือแต่ละหน่วยงานเนี่ยทั้งหมด สิบเจ็ด ข้อทำฝั่งซ้ายมาประเมินแล้วก็ตอบที่ฝั่งขวาค่ะว่าเรามีการดำเนินการตามข้อนี้หรือไม่ ต่อไปค่ะเป็นแบบปคห้า แบบปคห้าเนี่ยเขาก็จะให้ตอบว่ามีการดำเนินการตามกฎหมายไหม มีการวิจัยแล้วก็พัฒนา ซึ่งถามว่าภารกิจตรงเนี้ยเราเอามาจากไหน ในแบบปคห้า ให้หน่วยงานนะคะ อันนี้ไปอย่างรวดเร็วเลยอ่าประเด็นสำคัญของแบบปคห้า ถ้าเป็นการรายงานของกรมเราก็จะทำตามภารกิจของกรมทางหลวงค่ะ ถ้าเป็นรายงานของแต่ละหน่วยงาน ให้ทำตามภารกิจของหน่วยงานตามกฎกระทรวง ภารกิจของแขวงเป็นอย่างไร ภารกิจของเขตเป็นอย่างไร ของสำนักงานทางหลวงเป็นอย่างไร แต่ละหน่วยงานทำออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ ตามกฎกระทรวงปีห้าแปดนะคะ ยกตัวอย่างให้ดูอันนี้ เป็นของ ขอขอไปที่ <laughs> อันล่างสุดของแขวงเลยค่ะ นะคะ เขาบอกว่าคอลัมน์แรกบอกว่าภารกิจตามกฎหมายที่จัดตั้งหน่วยงานของรัฐ แล้วก็มีวัตถุประสงค์อย่างไร ข้อสี่บอกว่าการขออนุญาตทำทางเชื่อมกับทางหลวงนะคะ ความเสี่ยงที่มีเนี่ยเขาบอกว่าการขออนุญาตยัง ยังไม่ทราบระเบียบแล้วก็ขั้นตอนการเตรียมเอกสารในรูปแบบเงื่อนไขและระยะเวลาการพิจารณาอนุญาตนะคะ ซึ่ง วัตถุประสงค์ของเขาเนี่ยบอกว่าเพื่อให้ประชาชนเป็นผู้ขออนุญาตเนี่ยได้รับทราบระเบียบและขั้นตอนที่ถูกต้อง มีการควบคุมภายในยังไงนะคะ ก็คือมีการจัดทำแผนพาร์ทประชาสัมพันธ์ มีระเบียบขั้นตอน มีคู่มือ มีการกำหนดระยะเวลาให้ชัดเจน แต่ว่าการควบคุมภายในเนี้ยยังไม่เพียงพอ เพราะฉะนั้นเขาจะทำอินโฟกราฟิกค่ะ มีการประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมทางโซเชียลมีเดีย ถามว่าช่องกำหนดการแล้วเสร็จ กำหนดการแล้วเสร็จ จะเป็นกำหนดการในปีถัดไปของปีงบประมาณหน้านะคะ อย่างสมมุติคุณรายงานของปี หกเจ็ด กำหนดการแล้วเสร็จคุณต้องไปอยู่ในปีงบประมาณ หกแปด นะคะ ก็คือเดือนไหนก็ได้ หรือจะใส่นะสิ้นปีงบประมาณ หกแปด ไปเลยก็ได้ เพื่อระยะเวลากว้างๆค่ะ ในส่วนตรงนี้ก็ตามคำ แนะนำก็คือใส่วันที่ สามสิบ กันยา หกแปด เลย จบแล้วค่ะ สามารถดูข้อมูลการควบคุมภายในของกรมนะคะ ที่เว็บไซต์ของกรมทางหลวงเลยนะคะ ซึ่งมีการเผยแพร่ไว้ตั้งแต่ปี หกสอง อ่ามีทุกปีเลย หกสอง หกสาม หกสี่ ถึง หกหก เลยนะคะ ซึ่ง หกเจ็ด ในส่วนตรงนี้เราเพิ่งทำเสร็จ แล้วก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการพิจารณาของกรมนะคะ คณะกรรมการกรมอีก แล้วก็เดี๋ยวจะมีการเผยแพร่ขึ้นที่หน้าเว็บไซต์ค่ะ จบแล้วสำหรับการควบคุมภายในค่ะ